สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เกาะ Öland ประเทศสวีเดนนะคะ เราก็จะพาไปเลาะทาง Öland ใต้นะคะ เราก็จะมี Öland เหนือ Öland ใต้แล้วก็ตรงกลางนะคะ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางของ Öland นะคะ เราก็จะเลาะไปที่ใต้นะคะ ตามมานะคะ ตามไปชมความสวยงามของเกาะ Öland ประเทศสวีเดนกันนะคะ ถนนหนทางภายในเกาะก็จะเป็นไม่ค่อยกว้างนะคะ ก็จะแคบๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราชมบรรยากาศถนนนะคะ ถนนในเกาะ Öland นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ Öland ใต้นะคะ สังเกตนะคะ พื้นที่ทางตอนใต้ของเกาะ Öland นะคะ จะไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะทำการกสิกรรม นี่นะคะ ก็จะปลูกพืชปลูกต้นข้าวบาลงบาเล่นะคะ ก็จะไม่ไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะ สังเกตตามข้างทาง นี่ก็เป็นบ้านเรือนนะคะ ในหมู่เกาะนะคะ หมู่เกาะ Öland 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 ใต้นะคะ Öland ใต้ เราขับรถไปนะคะ เป็น เป็นทางขนานนะคะกับ เอ่อ ทะเลนะคะ ทะเลของ Öland บางจุดก็จะใกล้กับแม่น้ำ บางจุดก็จะห่างนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ขับมาถึงตอนใต้สุดนะคะ ตอนใต้สุดของหมู่เกาะ Öland นะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าจุดสุดท้ายนะคะ จุดสุดท้ายของเกาะนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ นี่ก็คือถนนที่จะมุ่งหน้าไปสู่จุดสุดท้ายของเกาะนะคะ แบะ แกะแบะ นี่นะคะ ข้างทาง ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะ ก็จะมีหมู่แกะ หมู่แกะ แงะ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 เต็มไปหมดเลย
Den går här fria.
อืม Öland นะคะ Öland ตอนใต้นะคะ Öland Södra Södra ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนู้นนะคะ เป็นนกนะคะ เกาะกลุ่มกันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวซูมไปใกล้ชุบ นู่นนะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นนกนานาชนิดนะคะ อยู่ตรงนู้น นี่นะคะ คือแผนที่ของเกาะ Öland นะคะ ที่เราพักเราพักอยู่แถวแถวแถวนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ล่องมาทางใต้นะคะ ตรงนี้เป็นทางตอนใต้สุด ที่เราบอกว่าตรงนี้เป็นจุดสิ้นสุดของเกาะ Öland นะคะ เราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ปลายนี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำนะคะ ตรงนู้นนะคะ หอดูหอชมนะคะ อุ้ยอยากขึ้นไปจังเลย แต่คุณพ่อบ้านเขาบอกว่าเขา เขาเป็นโรคกลัวกลัวความสูงนะคะ กลัวอะไรก็ไม่รู้ กลัวความสูงนะคะ กลัวหลายกลัวแท้ ดูเข้ามาดูใกล้ๆนะ สูงอย่างสูงเลยนะคะ หอ หอชม หอคอย หอชมเมืองนะคะ ดูนั่น อู้ อย่างสูงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่า จะสูงเท่าไหร่นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ ความสูงของเขา ตรงนี้ก็เป็นที่ซื้อตั๋วขึ้นไปนะคะ ผู้ใหญ่ห้าสิบนะคะ เด็กสามสิบ คุณพ่อบ้านไม่กล้าขึ้น เราก็ไม่รู้จะขึ้น ก็ขึ้นบันไดอย่างนี้ไปนะคะ กี่ขั้นไม่รู้ เดี๋ยวค่อยค่อยดูอีกทีนึงนะคะ ว่าประมาณกี่ขั้นนะคะ เฮ้ย อู้สูงเหมือนกันนะ ตายแล้วเราจะขึ้นถึงไหมเนี่ย <laughs> ยิ่งเนี่ยชราภาพแล้วด้วย อู้อุ้ย นี่นะคะเราขึ้นไปที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรง สิ้นสุดนะคะ ลองขึ้นไปแล้วนะคะไม่กี่ขั้นนะคะประมาณ สามสิบขั้นได้มั้งคะตรงนี้นะคะ ขึ้นไปไม่ถึงนะคะไม่ถึงกลางด้วยซ้ำโอ้โหขาโคตรเลย เราก็ชราชแลภาพแล้วด้วย <laughs> ก็จ่ายไปแล้วนะคะห้าสิบโครเนอร์นะคะแต่ไปไม่ถึงนะคะ <laughs> สูงนะคะประมาณร้อยร้อยเก้าขั้น เราก็มาถึงแล้วนะคะจุดสิ้นสุดของ Öland นะคะเกาะ Öland ทางตอนใต้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนเราก็จะไปที่ Öland เหนืออีกนะคะขับรถล่องไปนะคะ
Cool.
นี่ ริมทะเล กินน้ำทะเล เขาก็จะปล่อยวัวลงไปเล่นน้ำด้วย ตรงนู้นเห็นไหม ริมทะเลทะเลตรงนี้ไม่น่าเล่นนะคะเพราะว่า มีแต่หิน เขาก็เลยปล่อยวัวลงไปเล่นแทนนะคะ มีวัวมีนกมีสัตว์นะคะ นี่นะคะสังเกตหินนะคะของ หมู่เกาะ Öland ทางตอนใต้นะคะตรงที่เรามาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นหินน่าจะเป็น ไม่รู้ชื่อหินนะคะเนี่ย เป็นหินประเภทนี้หมดเลยนะคะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ เคยเรียนเรื่องหินตั้งแต่มหกปหกแล้วนะคะจำไม่ได้แล้วนะหินอะไรไม่รู้ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกทีหินอะไรเนี่ยแต่เป็นหินที่ ที่ไม่ค่อยพบบ่อยนะคะที่ไม่ค่อยพบบ่อยหินแบบนี้นะคะ
Vi är ganska tidigt.
นี่นะคะบรรยากาศ เกาะ Öland ตอนใต้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะหลังจากที่เราดื่มกาแฟกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะล่องกลับบ้านแล้วนะคะอู้ตรงนู้นนกเยอะจริงๆนะคะนกเยอะมากๆนะคะ